สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้อง Tammy จะมาหาคุณยายที่สุสานของคนที่นับถือศาสนาคริสต์ ครับสำหรับสุสานแห่งนี้นะครับ ชื่อว่าสุสานแบปติสต์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับที่นี่ก็จะเป็นสุสานที่ ใหญ่ลำดับที่2นะครับ ซึ่งในตัวเมืองนครปฐมก็จะมีอยู่หนึ่งสุสานซึ่งใหญ่มากเหมือนกันนะครับ เอ๊ะคุณยายของ Tammy อยู่ตรงไหนนะ คุณยาย Tammy อยู่ตรงไหนนะ
ครับแล้วก็มาถึง สุสานสุดท้าย เป็นสุสานของยายแทมมี่
ครับมาถึงแล้วนะครับหลุมฝังศพของคุณยาย Tammy นะครับชื่อคุณแม่สมร
คุณแม่สมรพวังคนัน
พวังคนันนะครับ และสำหรับคลิปนี้น้อง Tammy ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ